อ่ะสวัสดีครับอยู่กับผมแซมคนเซราะกราวนะ นี่นะพามาทำอะไรไม่รู้ วันๆไม่ได้การไม่ได้งานหรอกนี่ ชีวิตอยู่กับไรนา นี่ครับนี่ก็
ต้องดู
กลาข้าวครับ ใน ถอยครับถอยแทงครับ
โอนไปมันโลโก้
โร ทองจับเก็บ
ทำไม
จับกบเอาไปเลี้ยง
อ้าวโห
เย้เมื่อกี้มันยังขึ้นมาเลย นี่ โอ้เจนจึงเจน้อย
นี่
มานั่งทำอะไรตรงนี้
เป็นยาวเนาะนี่ก็
เจ๊น้อยมาเอามอไซค์ลงมาใกล้ๆ
ก็ตรงนั้นเป็นไรเขา ต้องใกล้ๆอะไร
จะ ได้ใส่กระเป๋า
นู่นไง ที่ใส่เยอะแยะ
นี่ครับ โอ้โห
เรียนไรอ่ะ
ปลาถึงปลามีมันก็ไม่อยู่หรอกเพราะว่ามันลงไปนู่น ฮะ โอ้โห เห็นไหมมันลงไม่ถึงหรอก นี่ครับ โอ้ไม่ปลดหลังเลยครับเป็นไง นี่นะขับเองนะครับ ใน
มันไปทางนู้นมันเหมือนกับมันลากไปเลย
ครับ อ๋อ
เริ่มเที่ยงแล้วข้างๆไม่ได้เอาเสียมมาส่ง
ไหนข้างๆนี่วะนะ นี่ครับ ปั่นเสร็จก็น่าจะเป็นแบบนี้นะเฮ้ย อย่าตรงนั้นนะมันสูง ต้องดัน
ยกได้ไหมยกได้ไหมยกขึ้นยกขึ้น
ก็ขึ้นผองไปนะ
ไปถึงนู่นน่ะทำไมมันไม่ยก
นู่น
ไปถึงนู่นทำไมไม่ยกขึ้น
นี่ครับ
ไปยก พี่โตโอยพี่โตโอย
กี่ลากลง
ทั้งคนทั้งตี
ลากลง
ห้าเรื่องห้าเรื่อง
<laughs> เหลือง <laughs> ดูเกมไม่ปลดเลยหลัง ฝั่งนี้ก็ <laughs> ยืนเราครับ นี่ครับ เจ๊น้อย นั่งทำอะไร
นั่งดูรถไถนา
นั่งดูรถไถนา
ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นรถไถ
เด็กน้อยไม่เคยเห็น
ไปแล้วลากดินไปแล้ว นั่นกบผมหายหมดเลยครับทีนี้ ไม่มีเลยครับทีนี้
พอแล้ว
อะ อีกนิดหนึ่งมั้ง
นะตีวนๆให้มันเรียบๆก็พอละมั้ง
น่าจะพอแล้วครับ แต่นายังไม่พอหรอก
ดีแล้วเหรอ
พอแล้วบอก
ตีวนๆนี่ก็พอละมั้ง เนี่ยตีตรงสูงๆอ่ะ
น้องเงียนจ้องเอาไว้
หน่อย
ตีแค่รอบเดียวก็ขึ้นเลยอ่ะ
อนุปันโจรบอกว่ารึงจะเกิดตรอ
คือไม่ต้องไปถึงนู่นหรอกตีเหมือนตีวน
ดัลตะเตรก็
ยกฐานวนขึ้นเลยเออ
วงมาได้เลย
ที่ได้ยินที่เราพูดไหม
เราจะได้ยินอยู่นะครับ
ทำไมมันไม่ถูก
ไอ้เมื่อกี้มันสูง เอาหันเลยหันเลยหันเลย วิเจ้า
เออมันลึกลงแล้ว
มันลึกครับ
แล้วก็เข้าตรงนี้ตีก็ขึ้นเลย
หน่วย
ถ้าไม่ตีมันก็จะเป็นสันแล้วมันไปวางแต่ตรงนั้นน่ะเลย
ครับสวยงามครับสวยงามตามท้องนาครับ
วันนี้ขนาดตรง้นี้เห็นไหมมันยังเกิดน้ำมันไม่เข้าเห็นไหม
ขึ้นไปแล ว ครับเข้าแล้วทีนี้
เออคราวนี้เข้าเลย
นู่
เออ
<laughs> ดับแบบฮัด
ฮะ
พอแล้ว
พอแล้วพอดูได้แล้วเห็นไหมมันน้ำมันเห็นไหมเสียดายอีตรงนู้นน่ะพี่ไป เหมือนกับกดแล้วกดอีกอีตรงมุมอ่ะ
ทำไม
ชอบไปวางผ่านตรงมุมอ่ะพอเวลานั้นมันก็ตีดึงดินดึงขึ้นไง
ดึงขึ้นครับอ่ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวผมมาดำนากันครับผม
จะถอดเสื้อดำหรือว่าจะ
นอนดำครับนอนดำ <laughs> นอนดำครับ
เองจะทำแบบผู้รับเหมาหรือเองจะทำรายวัน
ก็ แบบไหนครับแบบจิ๊บจิ๊บจิ๊บ ผมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับสวัสดีครับบ๊ายบาย